ยังไงก็กราบสวัสดีสวีดัตมิตรรักสหายนักปั้นสล็อตกันทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่จารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะเมื่อวานก็ปั้นวันนี้ก็ปั้นพรุ่งนี้ก็ปั้นสล็อตนะจ๊ะอ่าวันนี้ในเกม Raider Jane's Crypt of Fortune นะ ห้องสุสานใต้ดินแห่งโชคลาภของ Raider Jane อ่ะมา ไม่เคยเล่นเกมนี้เลย ลงก่อนเลย ลงไปห้าบาท สามสิบหมุนไป ตัดไปแบบพิ้วๆเลย เกมนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะเล่นน้อยมากเลย เล่นประมาณกันอยู่ครั้งก็สองครั้งเองมั้ง อ้าว free game มาหรือเปล่าโอ้โหมาให้ตกใจเล่นนะ ไปเปิดโทโบไปดิ โบโบโอโอ สิบ อืมอืมอืม เราจะตามล่าหาสมบัติใต้สุสานนะ อืม หลุดเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ยฮะ เกมนี้เนี่ย อืม หลุดเก่งเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห หลุดเก่งเหลือเกินขอเป็นสามบาทสักสี่สามสิบหมุนมา โอ้โห ทำไมมันดูดเก่งเหลือเกินวะเนี่ย สามบาทก็เอาไม่อยู่หรือนี่เออ ไหลไหลไหม ไหลให้จานหน่อยได้ไหม เออสวยงาม สวยงามสวยงาม อืม โอ้ยแสบตาเหลือเกิน แสงแดดมันแยงตา อืม โอ้โห โอ้โห ไปไปมาๆ เงินเริ่มหายไปทีละเล็กทีละน้อยนะโอ้โห หรือว่าวันนี้มือไม่ขึ้นวะเนี่ย อีกสองบาทอีกสามสิบหมุนป่ะสามสิบหมุนก็หกสิบ ไม่ไหลกันเลย โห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  อืม มา เออ เออ รางวัลก้อนโต เงินรางวัล super mega หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาท มาแล้วดอกแรก อืมโดดเจ๋งจริงเหรอ เออ มาตัวอะไรก็ได้เนี่ยเออ โอเค โอ้โห ช็อตไหลกำลังสวยๆเลย ช็อตไหลกำลังสวยๆเลยอ้าว free game ไหมเนี่ยสามตัว สามตัวนี้ free game หรือเปล่าเกมนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ เออไหลอีก อ้าวมา free game มาแล้ว มา เรามาลุ้นกันเกมนี้มันจะแตกแบบไหนนะ ดึงดึงตึงตึงดึงตึงดึงตึงดึงดึงดึงตึงดึงตึง น้ำแป๊บหนึ่ง อย่าลืมนะจ๊ะฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามให้กับช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยกดแชร์กันด้วยนะจ๊ะอย่าลืมคอมเมนต์คลิปกันด้วยแล้วมาร่วมกิจกรรม แจกเครดิตหรือ wallet ฟรีในกลุ่มจารย์พีนะ โอ้โห free game สิบสองบาท ไอ้ยา สี่บาทดูสิ test ก่อนดูสักสิบหมุนมา เออสี่บาทเปิดหัวมาดิ สามารถ bet ราคานี้ได้อยู่ bet ตอนนี้ราคานี้น่าจะได้อยู่ เออ มาเงินรางวัลก็โตหนึ่งร้อยสิบห้าบาท โอ้ยมามาตามล่าหาสมบัติกันดีกว่า แมวกวักหรือเปล่าเนี่ย น่าจะได้อยู่นะเป็นราคานี้ ไปลุยไปสามสิบหมุนป่ะ เออ มาอีกสวยงาม เออดอกนี้ช่องแรกอะไรก็ได้อะเออมาอีก สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้โห มาและอย่างสวยเงินรางวัลก็ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาท ไปต่อดีฮะ ต่อดีฮะต่อดีฮะเออเออ หมาเหมียวเหมียว เหมียวเหมียวเงา จบตอนนี้เดี๋ยวเพิ่มราคา bet กันหน่อยดีกว่านะ เพิ่มราคา bet กันหน่อย เท่าไหร่ดีเอาเท่าไหร่ดีเอาเท่าไหร่ดี เท่าไหร่ดี เป็นสักเจ็ดบาทไป บาทเจ็ดบาทเจ็ดบาทเจ็ดบาท เออเออเออ เราต้องลองใช้สูตรสูตรลับซะหน่อยแล้ว สูตรลับหาสมบัติ <coughs> โอ้ย เราจะให้มัน มาหาเบ็ดเจ็ดอ่ะ เป็นราคาต่ำ บาท ไป สามสิบหมุน เบ็ดต่ำไปก่อนเบ็ดต่ำไปก่อน เบ็ดต่ำไปก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ พอดีลูกกลุ่มโทรมานะโอ้โห มาเมื่อกี้เราล้างเท่าไหร่สามสิบหมุนฮะแล้วก็ล้างอีกสิบหมุนไป เป็นสี่สิบหมุนนะ สี่สิบหมุน ไป เออ อืม มาเบ็ดต่ำไปแล้วล่ะขึ้นเบ็ดสูง สูตรลับฉบับจานพี แต่ใช้ไม่ได้ทุกครั้งนะมีติดบางครั้งบ้าง บางครั้งก็ไม่ติด มหาปาดเบ็ดเจ็ดบาท แล้วก็ยัดไปเลย ห้าสิบหมุน <coughs> ไป <coughs> หรือว่ามันไม่แตกวะดูทรงอย่างนี้ ดูทรงอย่างนี้ไม่แตกหรือเปล่า เออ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  ยังไงอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว โอ้โหมาให้อย่างแล้วก็จากไป โอ้โอ้ยโดดตังเก่งเว้ย อีกสิบแปดหมุน แปดหมุนต้องมาบ้างแล้วแหละ วายสวยงาม เออ โอ้ย โอ้โหโอ้โห บ้านะ บ้านะ ดูดคลั่งเลย โอ้โห อีกตัวเดียว ขอหน่อยขอขอมาเออ สมพรปาก ไปจ้า โอ้ยกว่าจะมากว่าจะมา เบ็ดเกือบหมดเลย ไปลุยดิครับผม อืม อย่าบอกฟรีเกลือไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้า อ๋อถ้าเกิดได้สัญลักษณ์จะได้ตัวคูณเพิ่มเว้ย เออ สวยงาม อืมมา โอ้โหเรือหมุนสุดท้าย ยังไงโอ้ยสวย สวยสวยครับผมมา ขออะไรก็ได้ช่องแรกขออะไรก็ได้ช่องแรก ขอสัญลักษณ์อะไรก็ได้ช่องแรกมา เออหมุนสุดท้ายรางวัล super mega หนึ่งพันเก้าสิบเก้าบาท มา เออ มาขอแมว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  โอ้โห มาหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาท วาย ไหล ไปตัดอีกสักสามสิบหมุนมา เออเต็มเครื่องเต็มเครื่อง เต็มเครื่อง เออ โอ้โห โอ้โหเงินรางวัล super mega แปดร้อยห้าสิบสี่บาท มีแบบรางวัลแบบซูเปอร์โคตรโคตร mega ไหม ท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจารย์พีกันด้วยนะจ๊ะ ผลลัพธ์วันนี้คือตามล่าหาสมบัติ ผลลัพธ์วันนี้คือตามล่าหาสมบัติ ไป อืม โอ้โห โอ้โห ไม่พิ้วเลย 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 เออ ได้สิบอยู่ เออ มา โอ้วายไหลมาอีก สวยจ้า สวย โอ้โห ดอกนี้ก็สวยอีกครับผม มีวายไหลช่องสาม เออ มาอีก แจม มา เรามา super mega ห้าร้อยเจ็ดบาท สวยงาม สวยงาม แต่ขอ bet สิบบาทไปเลย เฮ้ยแมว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  แต่มันเยอะแต่มันเยอะแปดบาทไป สามสิบหมุน สามสิบหมุนสุดท้าย เราเข้ามาแล้วสุดรับ bet เจ็ดบาทของจานพีนะฮะ เออ สวย สวยงาม สวยงาม ไหล ไหล เออ ตรงนี้เข้า free game ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สำหรับใครอยากได้เวลา bonus time อยากเข้ากิจกรรมกลุ่มนะอาจารย์ปักลิงก์ไว้ด้านล่างนะจ๊ะคลิกไม่ได้เลยเป็นลิงก์รวมนะจ๊ะ เข้ากลุ่มฟรีกิจกรรมก็รับเครดิตก็ง่ายๆดูในกลุ่มเอานะ อ่ะ ยี่สิบหมุน อืม โวโวโว เบอเบอ เฮอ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  อืม ขอย้อนกลับมาเจ็ดบาทดิ เอาไปสิบหมุน อืม วาย สวยได้สิบต่อไหล เออ โอ้โหทรัพย์สมบัติมาตรงนี้พันสอง เต็มเครื่องเต็มเครื่องเต็มเครื่องโอ้โหยังรางวัล super mega หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปดบาทนะ อือหือ เต็มเครื่องอะหาสมบัติ เออเกมนี้ก็แตกดีอยู่นะเนี่ยทำไมจานไม่เล่นตั้งแต่แรกวะเนี่ยเออ มาจากเกมนี้บ่อยๆแล้ว คูณห้าไปแล้ว เออมาหกหมุนสุดท้ายนะอืม แตกดีแตกอยู่แตกดีอยู่ เพิ่มไปใน bonus time ดีกว่า เวลานี้ด้วยอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะอ่ะก็ได้ทุนมาเท่าไหร่อ่ะ จำไม่ได้แล้วแหละ โอ้กำไร สี่พัน กว่าบาทนะอ่ะ ก็ใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนเดิมนะจ๊ะกับช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะยอด sub ก็จะครบสี่ร้อยแล้วนะขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามจารย์พีนะจ๊ะขอบคุณมากเลยครับสำหรับคลิปหน้าเป็นเกมอะไรก็ติดตามได้ในช่องอาจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะหรือใครอยากคุยกับจารย์พีก็กดที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะจะปักไลน์ไว้นะปักเป็นลิงก์รวมอ่ะเออมีทั้งไลน์มีทั้งกลุ่มนะเพจมีทุกอย่างเลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวมาเจอกันในกลุ่มนะจ๊ะกับกิจกรรมนะสำหรับวันนี้จารย์พีต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า